Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามมาเป็นประจำก็จะทราบนะครับว่าจะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ตอนแรกก็คือการอัปเดต Personal OKR ก็คือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคล และตอนที่ 2 ก็คือเอาเรื่องราวที่ผ่านมาในสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็มาชวนคุยนะครับ พูดคุยกันนะครับ แต่ตอนนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะว่ามันเป็นตอนที่จบไตรมาส 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการอัปเดต Personal OKR รายสัปดาห์แล้วก็ถือว่าจะเป็นการ conclude หรือว่าสรุปOKR ของไตรมาส 2 ด้วย แล้วก็จะเป็นการตั้ง OKR ในไตรมาส 3 OKR สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินนะย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result ซึ่งเป็นระบบการตั้งเป้าหมาย แล้วผมเอามาใช้กับการตั้งเป้าส่วนบุคคล แล้วก็เน้นอีกทีหนึ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยบางคนบอกเอ๊ะเรื่องของ อาจารย์จะมาเล่าทำไมนะครับว่าอาจารย์ทำอะไรไปบ้าง มันมีประโยชน์แบบนี้ครับผมได้รับ feedback มานะครับว่าหลายคนได้ฟังแล้วก็เลยลุกขึ้นมาทำตาม แล้วก็ประสบความสำเร็จ บางคนบอกว่าได้แรงกระตุ้นนะครับได้แรงบันดาลใจจากที่ผมทำมาตลอด แล้วก็เลยเอาไปทำบ้าง ก็เลยยังคงขออนุญาตเล่าตรงนี้ แต่ก็จะไม่ใช้เวลานานมากนะครับ โอเค เรามาดู สัปดาห์ล่าสุดแล้วก็สรุปไตรมาสกันนะครับว่าไตรมาสที่2เนี่ยทำไปได้เท่าไหร่นะครับ Objective ข้อที่1นะครับเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสม ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่2เนี่ยให้ได้ 60 เล่ม ก็จบไตรมาสนี้ด้วย 86 เล่ม คือไปไกลมากนะครับไปไกลมาก 86 เล่มเนี่ย ถ้าให้คะแนนตัวเองก็ต้อง0ถึง1นะคือได้ 1 เต็มเลย เพราะว่า 60 เล่มเนี่ยทำได้ทั้งไตรมาสนี้กด 86 นี่คือไม่ใช่ไตรมาสเดียวนะครับ คือตั้งแต่ไตรมาสที่1บวกไตรมาสที่2เนี่ยมันทะลุไป 86 เล่ม คะแนนมันจะไม่มี 1.1 1.2 นะ คะแนนปลายไตรมาสจะให้คะแนนเต็มได้แค่ 1 เท่านั้น Key Result 1.2 อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 2 ให้ได้ 26 เล่ม สุดท้ายทำไปได้ 24 เล่มนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไปอีกเล่มหนึ่งก็ไม่ถึง 26 แต่ใกล้ 24 ส่วน 26 ก็คือคะแนน 0.92 0.92 บางคนบอกเอาคะแนนทำมาทำไมทำมาเพื่อที่จะเดี๋ยวจะสรุปให้ดูฮะว่าอันไหนเราทำได้ดีอันไหนเราทำได้ไม่ดีคร่าวๆนะครับ Key Result 1.3 คือส่งบทความไปวารสาร 1 บทความ ก็สรุปว่าทั้งไตรมาสนี้ไม่ได้เขียนบทความใหม่เลย จริงๆเนี่ยเขียนประมาณสัก1 1 1 หน้าแหละนะครับ ถ้าจะให้คะแนนตัวเองก็สักประมาณ 20%แหละ แต่ก็ไม่นับดีกว่านะครับ ถือว่าคะแนนได้ศูนย์เลยเพราะว่าไม่ได้ส่งบทความไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนบอกอาจารย์แต่อาจารย์ก็ทำบ้างนะ อาจารย์น่าจะให้คะแนนตัวเองบ้าง ผมอาจจะเป็นคนกดคะแนนตัวเองก็แล้วกัน นะครับ ก็เรียกว่า Key Result 1.1 เนี่ยได้ 1 เต็ม เพราะว่าอ่านหนังสือรวมทั้งไทยทั้งอังกฤษเนี่ยเกิน 60 เล่มไปเยอะเลย Key Result 1.2 เนี่ย 26 เล่มอ่านได้ 24 ก็ 0.92 ส่วน Key Result 1.3 เนี่ยส่งบทความไปวารสารไม่ได้ส่งเลย ก็ได้0แต่ผมมีกำลังแก้บทความที่ส่งไปแล้วอยู่นะครับ ก็นั้นไม่นับนะแต่จะเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ คือพอบทความส่งไปแล้วมันถูกกลับมาให้แก้ก็ต้องแก้ก่อนนะ เพราะนั้นถ้าหารเฉลี่ยเล่นๆ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเฉลี่ยก็ได้นะ แต่ผมทำเป็นประจำก็คือ ได้คะแนน 1 กับ 0.92 กับ 0 บวกกันหาร 3 ได้ 0.64 ก็แปลว่าไม่บรรลุความสำเร็จเต็มร้อย แต่ก็ไม่ถึงกับ fail มาก จริงๆ ถ้าใช้หลัก Google เนี่ย 0.6 ถึง 0.7 เนี่ย มันแปลว่าเราทำเป้าได้ท้าทายดีนะ คือถ้าทำเต็มที่แล้วได้ 0.6 0.7 เนี่ย แปลว่าเป้านั้นกำลังเหมาะกับเรา ซึ่งอันนี้ก็confirm ว่า เราทำได้ค่อนข้างดีนะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 ออกหนังสือให้ได้ 2 เล่ม ผมออกเล่มหนึ่งนะ เล่มล่าสุดที่ผมออกก็คือเล่มที่ชื่อว่า Weekend Entrepreneur นะครับ ออกไป week ที่ 9 ของไตรมาสนี้ แล้วก็ได้แค่เล่มเดียวก็ได้คะแนน 0.5 นะครับ 1 จาก 2 เล่มนะ Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ก็ลงเอยด้วย 14,501 ดาวน์โหลดต่อวัน มันอยู่ประมาณ 14,000เนี่ยติดกันมา 3 สัปดาห์แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ส่วนตัวผม 14,000 จาก 20,000 ก็ 0.72 นะ 0.72 ในขณะที่ Key Result 2.3 เนี่ยมีองค์กรเข้าร่วมโครงการ Consulting Project 6 องค์กร สรุปมีคนเข้าร่วมมาทั้งหมด 5 องค์กรได้ Kick Off Meeting ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ 5 ส่วน 6 ก็ 0.83 นะครับ ก็ถือว่า ทำได้ไม่เลวเลยนะครับ ตอนแรกว่าองค์กรเข้าร่วมก็คิดว่าเอ๊จะมีคนสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่สุดท้ายก็มีหลายองค์กรนะครับ ที่สนใจแล้วก็เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ สรุปออกหนังสือได้ 0.5 เนาะ คนฟังพอดแคสต์ได้ 0.72 แล้วก็องค์กรเข้าร่วม OKR Consulting Project ได้ 0.83 เนี่ย บวกกันหาร 3 ได้ 0.68 ก็เรียกว่าเป็นเป้าที่ท้าทายอีกนะ ปกติพอโอ้ได้ 0.6 ดูน้อยนะ จริงๆ หลักการ OKR เนี่ยไม่ใช่แบบนั้น คุณได้ 0.6 0.7 แปลว่าคุณตั้งเป้าได้สุดยอดนะคุณตั้งเป้าได้ท้าทายพอนะก็ลองไปใช้ตัวเองดู แต่ถ้าใครได้ 1 ก็ปรบมือให้ แต่ว่ารอบถัดไป challenge ตัวเองอีกนิดนึง เราจะได้ไปไกลขึ้นนะ มาถึง Objective ชุดที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งสะสมให้ได้ 600 กิโลเมตร อันนี้วิ่งไปได้สุดท้ายได้ 263.3 อันนี้ไม่ใช่ไตรมาสเดียวนะครับ สะสมตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 จนถึงปลายไตรมาสที่ 2 เนี่ย อันนี้ได้ 0.43 นะครับ ไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่ง Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัมนะครับ ปิดไตรมาสด้วย 81.8 ขึ้นมานิดนึงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วได้ 81.6 แต่ข้อนี้ผมให้ตัวเอง0เลย เพราะว่าเริ่มต้นไตรมาสด้วย 81.3 ของอาจารย์จำได้ไงจดไว้ใน OKR Diary ฮะ ก็ถือว่าไม่ลดแล้วเพิ่มด้วยก็ถือว่า0นะครับ ถึงแม้ว่าส่วนตัวนะลึกๆเนี่ยภูมิใจในตัวเองนิดนึงว่าเพิ่มแค่นี้ดีมากแล้ว เพราะว่าฝ่าฟัน ฤดูกาลทุเรียนมาทั้งฤดูกาลแล้วไม่เพิ่มเยอะเนี่ยเพิ่มมาประมาณ 0.5 ครึ่งกิโลเนี่ยถือว่าดีใจแล้วนะครับ ผมมั่นใจเลยถ้าผมไม่ track ตัวเนี้ย ไปไกลกว่านี้เยอะนะครับ ไปไกลกว่านี้เยอะ Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัวสะสมให้ครบ 50 วันตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 2 ทำได้ 60 วันอันนี้มีความภูมิใจส่วนตัวเหมือนกัน จริงๆที่เกินมา 10 วันไม่ใช่อะไรนะ ตอนไปเที่ยว ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงนั้นแหละที่ได้กลับคืนมาเต็มๆ เพราะว่าลางานไปเที่ยวนะ ก็เลยโชคดีที่ได้ตัวเลขนี้นะครับ ก็ได้คะแนน 1 เพราะฉะนั้นวิ่งได้ 0.43 น้ำหนักตัว 0 อยู่กับครอบครัว 1 ถ้าบวกกันหาร 3 ก็ได้ 0.47 อันนี้ไม่ค่อยดียัง drop ไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมของไตรมาสที่ 2 ผมเนี่ยเรื่องแบ่งปันความรู้มาเบอร์ 1 ได้ 0.68 โดยเฉลี่ย เรื่องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ 0.64 รองลงมา แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยได้ 0.47 นะครับ ลองทำของท่านดูนะ ครึ่งปีแล้วอะท่านทำไปได้ถึงไหนแล้วไอ้ที่เขียนไว้ New Year Resolution เนี่ยถ้าท่านตาม track อย่างผมเนี่ยผมคิดว่านะ ไม่มากก็น้อยอะมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะสำเร็จไม่สำเร็จอีกเรื่องนึงไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้สำเร็จนะบางเรื่องก็ทำได้คะแนน0เห็นไหมแต่ว่าดีกว่าไม่ทำมั่นใจถ้าไม่ทำมา0เต็มไปหมดเลย คราวนี้ไตรมาสที่ 3 มาตั้ง ทำไมต้องตั้งไตรมาสที่ 3 อย่างที่ผมบอก system ผมคือจบ 2 ตั้ง 3 จบ 3 ตั้ง 4 ไปเรื่อยๆฮะ บางอันจะปรับบางอันจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ มาดู Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ให้ได้ 90 เล่ม ทำไมอาจารย์ตั้งแค่ 90 เองนะครับ อย่างที่ผมบอกนะทั้งปีผมได้อยากได้ 120 3 ไตรมาสก็ต้อง 90 ถามว่ามีแนวโน้มที่จะได้ 90 ไหมมีเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้อ่านไป 80 กว่าเล่มแล้ว เพียงแต่ว่าผมกำลังจะมาโฟกัสที่เล่มภาษาอังกฤษเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยไม่ได้เซตอะไรที่ท้าทายมากนักสำหรับตัวเลขในไตรมาสที่ 3สำหรับการอ่านหนังสือทั้งไทยและอังกฤษนะครับ จะ switch mode มาอ่านอังกฤษเยอะขึ้น Key Result 1.2 อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ได้ 39 เล่ม ก็ไตรมาสละ 13 เล่มนะครับ เพราะว่าตั้งเป้าไว้ทั้งปี 52 เล่ม 39 เล่มตอนนี้อ่านไปได้ประมาณ 24-25 เล่มนะครับ 24 เล่มก็ท้าทายนะ ต้อง week ละเล่มท้าทาย Key Result 1.3 ส่งบทความไปวารสาร 1 บทความ อันที่ยังไม่ได้ทำในไตรมาสที่แล้วครับ ไตรมาสนี้ก็เลยหยิบขึ้นมาจะทำนะฮะ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 ออกหนังสือให้ได้ 2 เล่ม ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยผมกะว่าจะออก 2 เล่มแต่ออกไป 1 เล่ม เพราะฉะนั้นใน1เล่มที่ยังไม่ออกไตรมาสที่ผ่านมาจะออกไตรมาสนี้ แล้วอีกเล่มหนึ่งก็อยู่กับมือสำนักพิมพ์แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องมีแก้มีอะไรหรือเปล่า ลุ้น 2 เล่มลุ้น 2 เล่ม ซึ่งอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ทำไมอาจารย์ถึงต้องมาตั้งยังทำนะครับ เพราะว่าตราบใดที่ยังอยู่กับสำนักพิมพ์เนี่ยยังแปลว่าเขาอาจจะต้องมาให้ผมปรับเพิ่มแก้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมี effort อยู่พอสมควรเลย Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ผมยังเซตไว้ที่ 20,000 เพราะว่าไตรมาสที่ผ่านมาอยู่ที่แค่ 14,000 ไม่ใช่แค่หรอกได้ 14,000 ยังไม่ถึง 20,000 ก็คิดว่าตัวเลข 20,000 เนี่ยท้าทาย จริงๆ ลืมพูดไปนะไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยตอนเริ่มต้นไตรมาสเนี่ยได้ 11,000 นะ จนปลายไตรมาสได้ 14,000 ก็ถือว่ายิ้มมีความสุขแล้วล่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แต่ก็ยังมองเลขตัวเลข 20,000 ไว้นะครับ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วม OKR Fast Track 3 องค์กร อันนี้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ ไอ้ตัว OKR Consulting Project เนี่ย ตอนระยะหลังๆเนี่ยผมพบว่ามีหลายองค์กรเลยคิดว่ามันใช้เวลาเยอะมาก แล้วเขาก็ไม่มี resource ที่จะต้องใช้เวลาเยอะถึง 10 เดือนนะครับ ผมเลยขออนุญาตปรับตัวโครงการ consult เป็น consult เหมือนเดิมนะครับ เป็นที่ปรึกษาเหมือนเดิม แต่เป็นลักษณะของ OKR Fast Track นะครับ Fast Track ก็คือเราจะมีการพูดคุยกันก่อนนะครับ มีการเตรียมการกันก่อน แล้วเราจะใช้เวลา 1 วัน เพื่อจะปูพื้นให้กับคนที่ใช้ OKR ในองค์กรเข้าใจ แล้วก็จะมีการให้เขาเขียนจริงทำจริง แล้วจบ 1 วันเนี่ยคุณจะมี OKR เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งเดี๋ยวจะประกาศในเพจเร็วๆนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจแบบอยากให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 1 วันเลย หลังจากนั้นก็จะเป็นการให้คำปรึกษาว่าถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยเนี่ยถามได้ แล้วก็จะเป็นรูปแบบของ on-site แต่ว่าผม reserve ไว้นิดนึงนะครับ ต้องขออนุญาตพิจารณาวัน แล้วก็สถานที่นิดนึงด้วยนะครับ ว่าถ้ามันไปไกลมากผมอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตพูดคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค Objective ชุดที่ 3 นะครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result 3.1 วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นไตรมาสที่ 1 คือต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ที่ 600 กิโลเมตร เป้าเดิมเลยครับ เพราะว่ายังห่างไกลนักนะครับ เป้าเดิมจะไม่ขยับไปอีกนะฮะขยับไปอีกก็เหมือนกับการหลอกตัวเองละเพราะฉะนั้นจะเซตไว้ที่ 600 เนี่ยนะครับ Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัมอันนี้ก็เป้าเดิมเพราะว่ายังได้อยู่ที่ 81.8 อยู่เลยนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะเซตไว้ที่ 79 นะครับ แล้วก็ Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัวสะสม 75 วัน ก็อย่างที่บอกนะมันจะมาทีละ 25 25 25 นะครับ ก็ตอนนี้สะสมไปแล้ว 50 วัน ต่อไปก็ 75 แล้วต่อไปก็จะเป็น 100 วัน เพราะว่าเป้าปีผมเป็น 100 วันนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งเป้ารายบุคคลก็คือ personal OKR ของผมในไตรมาสที่ 3 นะครับ อีกครั้งถ้าใครแบบอาจารย์เละไปหมดแล้ว ผมตั้งแล้วเละเลย เริ่มใหม่ไตรมาส 3 มาแล้วก็เริ่มใหม่ เขียนใหม่ เขียนในสมุดโน้ตก็ได้ ใครมี OKR Diary ก็หยิบ OKR Diary ขึ้นมาเขียนนะครับ โอเค part ที่ 2 เป็น part จะเรียกว่าSunday Reflection ของผมก็คือสะท้อนคิดวันอาทิตย์ ถ้าท่านฟังตรงวันวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่ผมเปิด Nopadol's Story Book Club นะครับ ก็ผมเคยเล่าให้ฟังในไตรมาสโทษทีในสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าผมปรับเปลี่ยนรูปแบบ Book Club ผมใหม่ จากเดิมก่อนที่ เปิดก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยผมก็จัดเป็นครั้งครั้งแล้วก็แต่ละครั้งก็จะประกาศกันทีเดียว ทีละครั้งอ่ะเดือนละครั้งอ่ะพอใกล้ๆจะครบเดือนก็ประกาศแล้วใครจะมาบ้าง Book Club อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาบ้างไม่มาบ้างขาประจำก็อาจจะมีอยู่คน 2 คน 3 คนไม่แน่ใจสลับกันไปสลับกันมา ก็ดีตอนนั้นก็มีคนเข้าฟังอยู่ตลอด แล้วมาหยุดช่วงโควิดไปนานเลย 2-3 ปีเลยนะครับที่หยุดไปนะ เคยจัดออนไลน์แล้วไม่ค่อย work นะครับ คราวนี้หลังโควิดก็ยังไม่ค่อยได้จัดนะครับไม่ได้มีเวลา ตอนนี้ก็เลยกลับมาคิดโมเดลใหม่ โมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่แบบผมใช้ระบบสมาชิก ก็คือสมัครกันมาเลย แล้วอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับ ผมนัด 6 ครั้งรวดเลยนะครับ แล้ววันนี้ถ้าท่านฟังตรงวันวันนี้จะเป็นวันแรกที่เปิดแล้วนะครับ 6 ครั้งรวดเลยแต่ผมประกาศวันไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เราจะได้มีเอาจริงๆนะ คือมี connection กันแหละ เราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบฟังหนังสือชอบพัฒนาตัวเองชอบอะไรแบบนี้แล้วเราเจอกันเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งเนี่ยเราจะสนิทกัน เราจะรู้จักกันนะครับ กิจกรรมในระหว่างวันก็จะเป็นการอัปเดตการอ่านหนังสือของแต่ละคน ไม่บังคับว่าทุกคนจะต้องอ่านหนังสือนะ บางคนก็บอกมันอาจจะไม่ได้อ่านเยอะแบบอาจารย์ไม่เป็นไร ใครอยากพูดใครมีหนังสือเจ๋งๆมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่า เดือนที่ผ่านมาอ่านเล่มนี้แล้วแบบสุดอะเจ๋งมากเลยอะบางทีมันได้อัปเดตกันเนี่ยผมคิดว่าดี ส่วนตัวผมอะผมจะมีหนังสือเด็ดๆมาเล่าให้ฟังทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งว่า อ่านหนังสือในเดือนที่ผ่านมา ซึ่งผมอ่านหลายเล่มแน่นอนนะเล่มไหนที่ประทับใจมากๆ จะเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะมีกิจกรรมเชิญนักเขียนนะครับ ตอนนี้ได้เชิญไปเกือบหมดแล้วนะครับ นักเขียนที่ผมพอจะคุ้นเคยรู้จัก แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นที่สนใจนะครับ จะเชิญท่านมาแล้วมาสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้น พร้อมทั้งที่ผมจะแจกหนังสือด้วยของนักเขียนท่านนั้น ในวันที่นักเขียนท่านนั้นมานั่นแหละนะครับ แล้วท่านจะได้ขอลายเซ็นกันได้เต็มที่เลยฮะนักเขียนท่านมาแล้วแล้วผมแจกหนังสือถึงแม้ว่าท่านจะมีแล้วก็ตามนะท่านอาจจะเอาลายเซ็นอาจจะยังไม่มีลายเซ็นหรือว่ามีแล้วมีลายเซ็นแล้วเนี่ยท่านรับไปก็ไปให้คนอื่นด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่านั่นคือเจตนารมณ์ที่ ผมจะจัดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับ เช่นกิจกรรมจะเป็นการอาจจะผมมีหนังสือที่ผมอ่านผมก็เอามาแจกนะครับ ผมอ่านจบแล้วอ่ะนะ ก็เอามาแจกแต่ก่อนทำโครงการหนังสือเพื่อการทำบุญเนี่ยตอนต่อไปนี้ผมจะเอามาแจกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เงิน ที่ได้จากค่าสมัครพวกนี้ไปทำบุญแทนนะครับ ก็จะง่ายสำหรับผมด้วยไม่ต้องไปไปรษณีย์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมีกิจกรรมพูดคุยกันในกลุ่ม LINE นะผมก็มีกลุ่ม LINE ที่จะมาแลกเปลี่ยนหนังสือแลกเปลี่ยนอะไรกัน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วม ระบบสมาชิกอันนี้จะเป็นระบบที่ปิดนะครับ สมมุติว่าคือผมจะรับไม่เกิน 30 ท่าน ถ้าสมมุติมาถึง 30 แล้ว ครั้งต่อไปที่จะต่ออายุสมาชิกก็คือครบ 6 เดือน เราจะต่ออีก 6 เดือนเนี่ย ผมจะถาม 30 ท่านนี้ก่อน ถ้า 30 ท่านนี้ยังคงต่อก็จบไม่เปิดรับคนนอกนะครับ คนนอกก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แต่สมมุติ 30 ท่านนี้มี 2 ท่านบอกว่าขออนุญาตไม่ต่อนะครับ ก็จะเปิดรับคนนอกอีก 2 ท่านเข้ามาในกลุ่มของเราใหม่เท่านั้นเอง คนที่ออกไปแล้วก็อาจจะต้องรอคิวใหม่นะครับสำหรับรอคน cancel กันนะครับ ก็คงจะเป็นรูปแบบแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จะเจอกันยาวๆครับ จะเป็น network ที่เจอกันยาวๆ ผมก็คิดว่าผมจะจัดไปเรื่อยๆนะ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค อันนั้นเป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง จริงๆ เล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าตอนนี้อัปเดต ล่าสุดก็เราได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ กับอีกเรื่องนึงนะฮะเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังมาตลอด แต่ว่าระยะหลังเนี่ยจะมีคนคอมเมนต์หรือว่าสอบถามให้ข้อคิดเห็นมาเรื่อยๆนะ คือ เข้าใจเลย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน ผมไม่ได้ต่อต้านข้อคิดเห็นนะ จริงๆต้องขอบคุณท่านด้วยซ้ำที่ท่านให้ข้อคิดเห็นมา แต่ว่าอยากจะเล่าที่มาที่ไป แล้วก็เล่าวิธีการเล่าแนวคิดตรงนี้ให้ฟังคือว่า ท่านเข้ามา Nopadol's Story เนี่ยท่านจะรู้ว่าผมอ่ะจะรีวิวหนังสือเป็นหลัก ต้องเรียกว่า 70-80% ของ Nopadol's Story เนี่ยจะเป็นเรื่องการรีวิวหนังสือนะครับ แล้วใครอยู่กับผมนานพอ ท่านจะรู้ว่าวิธีการรีวิวผมเนี่ยไม่ใช่การสรุปย่อหนังสือแต่ประการใด ผมจะไม่ได้บอกว่าหนังสือเล่มนี้แบ่งเป็น 10 บท บทที่ 1 พูดเรื่องนี้ บทที่ 2 พูดเรื่องนี้ บทที่ 3 พูดเรื่องนี้ 4 5 6 7 8 9 10 สรุปย่อแบบนั้น จะไม่ใช่สไตล์การรีวิวหนังสือผม คราวนี้การรีวิวหนังสือผมเนี่ยผมรีวิวแบบไหน ผมรีวิวแบบเหมือนกับผมคุยกับเพื่อนน่ะ ผมรีวิวเหมือนกับว่าผมอ่านแล้วอ่ะมันเจอประโยคนี้มันเจ๋งอ่ะผมรู้สึกว่าประโยคนี้มันใช่เลยทำไมถึงผมรู้สึกว่าใช่เพราะว่าประสบการณ์ผมเนี่ยผมเคยเจออันนี้มาก่อนแล้วมันใช่แบบนั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการรีวิวแบบหยิบประโยคหยิบคำพูดหยิบหัวข้อที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้นๆเนี่ยมาชวนคุยมากกว่าที่จะเป็นการรีวิวว่าเล่มนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง คนที่อยู่ Nopadol's Story มานานพอเนี่ยผมคิดว่าท่านเข้าใจและท่านรู้แล้วก็ต้องบอกว่า feedback ก่อน ส่วนใหญ่ชอบผมว่าผมเข้าใจนะมัน self select แปลว่างี้ถ้าท่านไม่ชอบท่านไปนานแล้วท่านไปนานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย 99% ของคนที่ฟัง Nopadol's Story ก็คือชอบการรีวิวแบบนี้ feedback กลับมาก็คือสนุกแล้วชอบอยากให้รีวิวอาจารย์เล่าเรื่องแบบนี้แหละสนุกดีรีวิวแล้วมันดีนะครับ แต่ก็จะมีบางท่านซึ่งผมเข้าใจเองนะครับว่าท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาทีหลัง แล้วท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังในแง่ที่ว่าเฮ้ย ทำไมรีวิวแล้วไม่เห็นพูดถึงหนังสือเลยพูดแต่ถึงเรื่องแต่ตัวเองเท่านั้น เข้าใจเลยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะ expect ว่า ก็รีวิวก็ต้องบอกสิว่าหนังสือมันมีกี่บทแต่ละบทพูดอะไรยังไงอยากให้พูดถึงเรื่องหนังสือมีบางท่านถึงกับเขียนมาบอกว่าไม่เอาเรื่องส่วนตัวได้ไหมเอาเรื่องหนังสืออย่างเดียวได้ไหมอย่าพูดประสบการณ์ตัวเองไม่อยากฟัง มีแบบนี้นะครับหรือว่าบางเรื่องบอกพูดส่วนตัวเยอะเกินไปนะครับ ส่วนตัวไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธคอมเมนต์แบบนี้เลยนะครับไม่ได้โกรธเลยผมเข้าใจท่านเลยนะว่า มันเหมือนท่านมามีเจตนาจะดูอยากรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ ในหนังสือมันมีเรื่องอะไรบ้างเขาอยากรู้เรื่องนี้ แต่พอเข้ามามีแต่เรื่องว่าหยิบประโยคบางประโยคแล้วก็มาเล่าแล้วก็มาพูดคุยเรื่องประสบการณ์ตัวเองหยิบบางบทบางอันมานั่งชวนคุยกันอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าเอ้าแล้วสรุปหนังสือมันพูดอะไรกันบ้างเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเนี่ยไม่เห็นรู้เลยแล้วพอหงุดหงิดเขาก็อาจจะอยากคอมเมนต์ว่ามันเป็นแบบนี้ดีไหม ผมตอบคอมเมนต์ไปทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสไตล์การรีวิวผม ต้องขออภัยถ้าเกิดเข้ามาแล้วท่านอาจจะผิดหวังแต่ไม่ได้โกรธใดๆเข้าใจท่าน 100% ว่าท่านชอบการรีวิวแบบนั้นซึ่ง ผมเชื่อว่าท่านหาไม่ยากหรอกถ้าท่านอยากรู้ว่าหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเนี่ยลอง search ใน Google ก็เจอครับ เขาก็จะมีเขียนซึ่งอาจจะตรงกับ ความต้องการของท่านก็ได้นะครับ แต่พอเข้ามาใน Nopadol's Story เนี่ยท่านอาจจะ ไม่คุ้นเคยเรื่องรูปแบบการรีวิวเท่านั้นเอง ไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะครับแต่ว่าผมขอใช้เวทีนี้ เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่อยู่กับผมมานานพอกับ Nopadol's Story มานานพอไม่มีปัญหาอยู่แล้วท่าน get อยู่แล้วว่ารีวิวแบบนี้แหละมันดีชอบ แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าหนังสือทั้งเล่มย่อสรุปมาเป็นยังไงไปที่อื่นดีกว่าเพราะว่าอาจารย์เขาไม่เล่าแบบนั้นนะครับ จะเล่าส่วนใหญ่บางทีก็เป็นบทเรียน 10 ข้อที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้อย่างเงี้ยคือผมแกะออกมาแล้วก็เอามาตกผลึกเป็นบทเรียนแล้วก็มาเล่าให้ฟังมากกว่าที่จะแบบ หน้าที่ 1 พูดอะไรหน้าที่ 2 พูดอะไรนะครับแต่คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยถ้าเกิดท่านมาฟังอยู่ตอนนี้ท่านจะได้เข้าใจว่า อ๋ออาจารย์เขารีวิวแนวเนี้ย ถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ไม่เปลี่ยน ง่ายๆครับสมมุตินะ มีคนคอมเมนต์บอกอาจารย์อย่าเอาประสบการณ์อาจารย์นะอยากให้อาจารย์รีวิวเรื่องของหนังสือล้วนๆ ผมว่าโอเคครับ แล้วต่อไปผมก็รีวิวแบบนี้ผมว่าคนฟังอีก 99% เขาก็จะไม่พอใจอาจารย์ทำไมรีวิวแบบนี้ไม่เอาอะ ถ้าผมอยากฟังรีวิวแบบนี้ผมไปฟังที่อื่นดีกว่าผมมาฟังอาจารย์เพราะว่าอาจารย์รีวิวแบบเดิมอะ เห็นภาพไหมครับคือจริงๆสุดท้ายเนี่ยผมไม่สามารถจะทำให้ทุกคนพอใจได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะไม่รีวิวเพราะว่า เราทำแบบนี้แล้วก็ยังมีคน happy เนาะแล้วคนส่วนใหญ่ด้วย นะครับแต่ว่าไม่ได้ดื้อดึงหรือไม่ได้ว่าคนที่มาคอมเมนต์นะเข้าใจท่าน 100% ในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะมันเป็นความชอบผมไง คือตามชื่อช่องเลย <laughs> คือ Nopadol's Story ไงก็คืออยากเล่าแบบนี้มันก็เราคงไม่ได้อยากทำแบบ คือถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยผมเข้าใจเหมือนกันนะเอ้ยลูกค้าเขาอยากได้คุณก็ต้อง satisfy เขาดิเขาอยากให้เรารีวิวแบบนี้ก็ต้องทำตามเขาก็เข้าใจถ้าเกิดคุณจะสร้างรายได้เนาะคุณก็ต้องรีวิวในสิ่งที่เขาอยากฟังใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไงอันนี้มันจะเรียกว่างานอดิเรกผมก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีแล้วกันในการมาพูดคุยเฉยๆนะครับว่าสไตล์การรีวิวจะเป็นลักษณะแบบนี้เน้นนะไม่ได้มีดราม่าใดๆนะครับเดี๋ยวท่านบอกโอ้ฟังอาจารย์เขาโกรธหรือเปล่าวะเปล่านะครับไม่ได้มีดราม่าใดๆเพียงแต่ว่าเห็นคอมเมนต์มา 2-3 คอมเมนต์ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเล่าให้เขาฟังดีกว่าเพราะว่าตอบคอมเมนต์สั้นๆแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจว่า เหมือนอีโก้สูงเมื่อวะพอคอมเมนต์ปุ๊บบอกไม่ทำอะไรเงี้ยจริงๆเขียนอธิบายไปนะฮะว่าทำไมถึงไม่ได้ทำแบบนั้น Having said that ภาษาอังกฤษ having said that แปลว่าถึงแม้ว่าจะพูดแบบนี้ก็ตาม จะพยายาม เอาเนื้อหา ของหนังสือเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับแต่จะไม่ได้เพิ่มมากขนาดนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ จะพูดถึงประสบการณ์ตัวเองลดลงนิดนึงแล้วกันแต่ว่าไม่ลดเยอะนะครับรับประกันได้เดี๋ยวท่านจะตกใจว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนสไตล์ไม่ฮะสไตล์เดิมนะครับแต่ก็จะพยายามลองเพิ่มเนื้อหาดูบ้างนะครับเผื่อจะตอบโจทย์หลายๆท่านที่สนใจแต่ก็จะไม่ทำให้ สไตล์เปลี่ยนไปหรือว่ารูปแบบเปลี่ยนไปนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกคนนะที่แวะมาฟัง Nopadol's Story Podcast นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับวัน เมื่อวานนะครับก่อนที่จะอัดวันนี้สิวันอัดเนี่ยคือวันเสาร์นะผมอัดวันเสาร์ไปลงวันอาทิตย์เนี่ยก็เขียนถามว่าพูดถึง Nopadol's Story นึกถึงอะไร ก็มีคนเขียนนึกถึงหนังสือนึกถึง OKR นึกถึงอะไร ต้องขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ หลายๆคนที่แวะเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆนะ ส่วนใหญ่ก็คงเป็นการรีวิวหนังสือเป็นหลักแหละนะครับ แต่ก็จะเป็นเรื่องราวที่อยากจะกลั่นมาเป็นข้อคิดต่างๆ หรือหยิบคำพูดหนังสือบางคำที่เป็นประโยชน์ กับตัวผม แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังเนี่ยแวะเอามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.